อำเภอเชียงขวัญนะครับบริเวณนี้ ฝั่งด้านแม่น้ำชีนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็พนังนะครับ ไปทางนู้นก็ไปบ้านทวัดดินแดงนะครับ มีทางเลี้ยวเข้าไปบ้าน ปากแก่งนะครับตรงนี้นะครับ อำเภอเชียงขวัญ น้ำกำลังมาถึงนะครับ เป็นอำเภอเชียงขวัญนะครับตรงนี้ ที่เห็นก็แม่น้ำชีนะครับ